ดินทางออกจากโรงแรมที่เขาหลักจังหวัดพังงาเพื่อไปกรุงเทพกันค่ะ มีพี่ผู้ติดตามใจดีเอาขนมไทยมาฝากครอบครัวสามีด้วยนะคะ ยังไงไปดูบรรยากาศกันค่ะ ว่าเราจะไปไหนทำอะไรกันบ้างเช้านี้ก็ตื่นกันแต่เช้าค่ะ เพื่อจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม มีน้องพนักงานที่นี่รู้จักพวกเราด้วยนะ น้องบอกว่าตามเพจเราอยู่ค่ะ ก็เลยปริ้นรูปใส่กรอบรูปมาให้ พร้อมกับเขียนการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าทุกคนประทับใจมากๆค่ะ ที่ได้อยู่ที่โรงแรมนี้ไว้มีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะนั่งรถกันมาเกือบสองชั่วโมงก็มาถึงที่สนามบินภูเก็ตค่ะ พอมาถึงก็ยังมีเวลาเหลือกันอยู่นะคะจะไปหามื้อเช้ากินกัน คนชอบกินเส้นอย่างเราถ้ามีโอกาสก็คือไม่พลาดนะคะ เรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ส่วนสามีสั่งเป็นข้าวกระเพราหมูกรอบไข่ดาวมากินค่ะ และน้องชายสามีกินเป็นผัดกระเพราไข่ดาวหมูสับนะคะ ส่วนพ่อกับแม่เขาก็จะกินขนมกับกาแฟค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องนะคะ ผ่านไปชั่วโมงนิดๆก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะตอนแรกก็คุยกันว่าจะเรียกรถมารับค่ะ เป็นช่วงที่คนเรียกรถเยอะมากๆเลยนะคะ สามีก็เลยตัดสินใจบอกว่าเดี๋ยวนั่ง Airport Link ไปต่อ บี ที เอส กันดีกว่าค่ะ เพราะโรงแรมสามารถเดินจาก บี ที เอส ไปได้ไม่ไกลค่ะ น้องชายสามียกนิ้วให้นะคะ บอกว่าไม่ต้องถือกระเป๋าให้ใครค่ะ เพราะมาคนเดียวไม่ได้มาเป็นคู่ค่ะ ส่วนสามีกับพ่อก็แข็งแรงกันมากๆเลยนะคะยกกระเป๋าขึ้นลงบันไดกันหลายรอบเลย บอกว่าพอเดินด้วยกันทุกคนก็จะดูเป็นจุดเด่น มีผู้ติดตามหลายคนมากๆเข้ามาทักระหว่างที่เดินถนนกันอยู่นะคะ ก็มีพี่ผู้ติดตามสองคนเปิดกระจกรถมาทักค่ะ พ่อกับแม่สามีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคนรู้จัก จากนั้นเราก็มาเช็คอินที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าเป็นสองคืนสุดท้ายที่จะได้อยู่ไทย เรากับสามีก็เลยจองห้องแบบสวีทแต่พนักงานบอกว่าห้องสวีทยังทำความสะอาดไม่เสร็จค่ะเลยถามว่าเราโอเคไหมที่จะเป็นห้องแบบครอบครัว เราเดินเข้ามาก่อนเห็นเตียงก็ยิ้มเลยนะ เดินเข้าไปในห้องน้ำเห็นอ่างน้ำมีน้องเป็ดด้วยค่ะ เลยไปเรียกสามีเข้ามาดู พอสามีเข้ามาเห็นก็ขำเลยนะคะแล้วถามเราว่าจะเลือกนอนเตียงไหนคืนนี้ค่ะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นเตียงเสริมเฉยๆค่ะ ไม่ได้คิดว่าเป็นห้องที่สำหรับพาเด็กมาเลยนะคะ และสามีก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเรียกพ่อกับแม่มาดูค่ะ อยากจะเห็น react ของพวกเขากันถ้าเห็นห้องนี้แล้วเขาจะพูดว่ายังไง จากนั้นพ่อกับแม่สามีก็เข้าไปในห้องเขาเห็นเตียงสองชั้นกันทุกคนก็ขำใหญ่เลยนะคะ แม่สามีเห็นเต็นท์ก็วิ่งเข้าไปเล่นเหมือนเด็กเลยค่ะ แม่บอกว่าในนี้ก็นอนสบายดีนะ คนก็ยืนขำกันอยู่นานเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นห้องที่น่ารักดีค่ะเนื่องจากเรากับสามีต้องกลับสกอตแลนด์ก่อนพ่อกับแม่หนึ่งวันนะคะเขาก็เลยบอกให้เราสองคนไปใช้เวลาด้วยกัน เรากับสามีก็ตรงกันมาที่ร้านนวดเลยนะคะ แล้วก็นวดตัวกันไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็มานวดเท้าต่อนะคะ ส่วนสามีเขาบอกเขาจะขจี้ค่ะ เวลานวดเท้าก็เลยได้นั่งรอสามีก็นั่งรอประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกไปหาอะไรกินกัน วันนี้อยากกินเป็นปิ้งย่างยากินิกุนะคะ เราก็มากันที่ร้านกิวกากุค่ะ ซึ่งสามีชอบร้านนี้มาก อร่อยแค่ไหนดูจากหน้าได้เลยค่ะ ขออนุญาตตัดมาที่เช้าอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เรามีนัดที่คลินิกทำฟันค่ะ เพราะว่าที่มารอบก่อนพี่ผู้บริหารที่นี่เขารู้จักค่ะ เขาก็เลยชวนมาทำฟอกสีฟัน แล้วก็มาทำวิดีโอรีวิวให้ด้วยค่ะ แต่กลับไทยมามีหลายคนรู้จักแล้วก็ทักกันเข้ามา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่รอบนี้กลับไทยมาแค่แป๊บเดียวค่ะ หลายท่านส่งของไปให้ที่บ้านที่นั่น แต่ว่าเรากลับออกมาก่อน ต้องขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ ฟอกสีฟันประมาณ สี่ สี่สิบห้า นาทีพ่อกับแม่สามีก็มารอด้วยนะคะ พี่ผู้ติดตามก็เป็นแฟนคลับของพ่อกับแม่ด้วยเอาข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ขนมไทยมาฝากพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนั้นก็นั่ง บี ที เอส ไปที่ เอ็ม บี เค ค่ะ เพราะทุกคนอยากมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ สามีถึงกับซื้อกระเป๋าเพิ่มเลยค่ะ เดินซื้อของกันเสร็จก็มาหามื้อเย็นกินกันค่ะ เป็นมื้อเย็นก่อนที่เรากับสามีจะบินกลับสกอตแลนด์พรุ่งนี้แม่ก็มาชนแก้วค่ะ แล้วบอกว่าเป็นทริปที่เขาประทับใจมากๆเลยค่ะ ส่วนมื้อเย็นวันนี้เราสั่งมาแชร์กับสามีนี่เป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ แล้วก็ทอดมันกุ้งค่ะ แล้วก็ยังมีเสือร้องไห้นะคะหมูแล้วก็เนื้อพ่อสามีบอกว่าก่อนจะบินกลับสกอตแลนด์ก็ขอจัดพะแนงอีกสักรอบค่ะ แม่กับน้องชายก็สั่งเป็นแกงเขียวหวานที่เอามากินกับโรตีนะคะ หน้าตาก็คือน่ากินมากๆเลยค่ะ รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เวลาเห็นฝรั่ง enjoy กับอาหารไทย คือเราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาชอบกินอาหารที่เรากินเหมือนเราบอกว่าอาหารที่เราชอบเขาก็ชอบเหมือนกัน ยิ่งเห็นครอบครัวสามีกินแบบอย่างอร็ดอร่อย คนพามาเที่ยวอย่างเราก็ happy มากๆเลยค่ะ หันไปเจอแม่สามีแม่บอกว่ามะเขืออร่อยมาก ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าแม่สามารถกินมะเขือได้ ส่วนพ่อสามีก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะมีคนถามว่าทริปนี้ยกนิ้วไปแล้วกี่ครั้ง พ่อบอกว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะเช้าเสร็จแล้วพ่อก็หันไปพูดไทยกับพนักงานค่ะ
Chicken นะครับ
ไทยของเรามื้อนี้อร่อยแค่ไหนคงไม่ต้องบอกนะคะ ดูได้จากสภาพจานค่ะ ขอตัดภาพมาที่โรงแรมเลยนะคะ เพราะว่าเรามีของหวานเป็นขนมไทยค่ะวันนี้ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะ หันไปเจอสามีไม่รู้จะใส่ที่คาดผมเราทำไมนะคะ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วก็มาให้ทุกคนตักกินแอบชิมมะม่วงไปนะคะ ก็คืออร่อยมาก เป็นมะม่วงที่ถูกต้องที่กินกับข้าวเหนียว อันนี้พ่อสามีชิมวุ้นกะทิใบเตยนะคะ พ่อบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ น้องชายก็มาโชว์ด้วยนะคะ ว่าเขาก็หยิบไปกินชิ้นหนึ่งแม่สามีเห็นก็เลยหยิบไปชิมบ้างค่ะ พอแม่ชิมไปแล้วก็บอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นกะทินะคะ ส่วนสามีเขากินข้าวเหนียวแก้วค่ะวันนี้กินไปหลายชิ้นเลยค่ะ คนเดียวพ่อสามีมาเติมมะม่วงนะคะ แล้วบอกว่าอร่อยมากค่ะ ส่วนวุ้นกะทิใบเตยเราได้ชิมแล้วนะคะ ต้องบอกว่าหอมอร่อยมากเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ดาพี่ผู้ติดตามอีกครั้งนะคะ ก็คือเติมข้าวเหนียวมะม่วงหลายรอบมากเลย ขออภัยนะคะ พอดีในห้องมีแค่ช้อนกาแฟ ทุกคนก็เลยใช้มือกัน แต่ว่ากินด้วยกันไม่ถือนะคะ ดูพ่อมากค่ะ ตั้งหน้าตั้งตากินข้าวเหนียวมะม่วงสุดๆ เราก็เลยถามพ่อว่าอร่อยไหมเดี๋ยวไปฟังพ่อตอบกันค่ะ
อร่อยมาก
ก่อนจะแยกกันไปนอนนะคะ เนื่องจากเรากับสามีต้องกลับก่อน พ่อกับแม่ก็เลยชวนมานั่งดื่มกันที่โรงแรมค่ะ ทุกคนก็ดื่มแอลกอฮอล์หมดนะคะ ยกเว้นสามีค่ะ ถือเป็นทริปที่มีความสุขสนุกอบอุ่นแล้วเวลาผ่านไปไวมากๆเลยค่ะ เอ็นดูสามีกับน้องชายมากเลยนะ พอน้องชายเห็นรถตุกๆเขาบอกว่าอยากจะไปถ่ายรูป พ่อกับแม่ก็ยืนมองเหมือนแบบมองลูกชายที่ยังเป็นเด็กกัน ซึ้งใจคำหนึ่งที่แม่สามีพูดมาว่าขอบคุณที่ให้พ่อกับแม่มาเที่ยวด้วย เพราะปกติเวลาที่เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จะไปเที่ยวกันสองคนเรากับสามีก็ยังพาพ่อกับแม่มาด้วยค่ะ